เอาละครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับโกเคนคุงนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะพามาเอาไข่ นกสีชมพูนะครับ ผมขอเลือกแบบนี้ด้วยกันนะ อันนี้อะไรนะอันนี้เขาน่าจะให้เราทาสีนะครับ ทาสีไข่ เดี๋ยวคุยกับไอ้คนนี้ก่อนมันบอกอะไรนะบลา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 อะไรวะ อ้า กดคลิกกดคลิกอะไรวะเนี่ย เบอร์ เอ้ยกูจะมาเอาไข่ไม่ได้อยากคุยอะไรกับมึง อ้า อ้า อ๋อให้เลือกตรงนี้เหรอ โอเคบลาบลาบลาไม่ไม่กดไม่กดเริ่มเลย อ้าวแล้วใครมาถอกหมวกหัวเนี่ย นี่ครับแล้วให้เราอ่ะมาคุยกับไอ้ตะลุงนะครับลุงที่มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คุยไปสวัสดีครับลุงเขาจะให้ทาสีไข่ตรงนี้นะครับ <laughs> ลุงครับไม่เห็นหน้าลุงเลยครับ โอเคครับโอเคเห็นหน้าลุงละเป็นชาวฝรั่งเศส แค่ดูจากตรงนี้ก็น่าจะรู้ละ คือเขาจะให้เรามาทาสีไข่นะครับ โอเคโอเคบลาบลาบลาแล้วเขาก็จะให้ถังเรามานะ โอเคนะครับ อันนี้รูปไข่มันจะเป็นประมาณนี้เลย หน้าสวยอยู่นะครับสวยอยู่น่ารักด้วย โอเคนะครับถังเป็นสี ม่วงเหรอ ถังม่วง อันนี้ถังสี ตาบอดสี ตาบอดสี ใช่ไหม อ๋ออันนี้ไม่ใช่สีของมัน จะกระจายอยู่ทั่วแมปเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็มันสีอะไรวะเนี่ย อันนี้สีฟ้านู้นสีชมพูบลู เดี๋ยวอันนี้คือจุดของไข่อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาก่อน นี่นี่สีฟ้าน่าจะอยู่ตรงนี้ ถือว่าแมปเนี้ยทำง่ายนะครับเดินเร็วด้วยอันนั้นนั่นนเฮ้ยเอเลี่ยนนี่ นี่เอเลี่ยน โอ้ยมันอยู่ไกลจังวะ เลือดตึง ใช่ไหมไม่ใช่อ๋อ โอเคได้มาละ มืดเหลือเกิน มองไม่เห็นแล้ว โอ้โห เขาจะให้เราทาสีประมาณสามครั้งนะครับ สามครั้ง เท่าที่ผมดูมานะครับ โอเค เดินไปเลย อันนี้ไม่ได้ speed คลิปนะครับ ถ้า speed คลิปมันจะวิ่งเร็วเป็น The Flash ไปเลยนะครับ โอเค วิ่งไป วิ่งไป ลุงครับผมมาแล้ว กด E เพื่อทาสี ทาสีจนกว่าไข่มันจะแตกนะครับ เนี่ย ดูนะ เฉีย โอ้โอ้โอ้หัวเราะเลยครับลุง พอไข่มันแตกมันก็จะมีไข่ออกมานะครับ ต่อไปสี สีอะไรอีกอะ อันนี้สีม่วงเหรอ ไม่ใช่ อย่าบอกนะว่าสีน้ำเงินอีกแล้วอ่ะ โอ้โห แล้วกูต้องวิ่งไปตั้งแต่ตรงนู้น อ้าว ตรงนี้มันก็มี อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ เดินไปเลย ตรงนี้ไต่ได้ไหม ไต่ไม่ได้ โอเค หาทางขึ้นก่อน หาทางขึ้น อันนี้ที่ไหนนะเอ้ย ใช่สีม่วงไหม โอเค ใช่จริงๆแล้ว โอเค แล้วก็ไปทาไข่เลยนะครับ อืม speed speed ไป speed ถ้าเกม Egg Hunt ทุก map อะมันวิ่งเร็วอะเวลาแบบว่าอะไรแบบเนี้ย คือไม่ใช่วิ่งช้า มันจะดีมากเลยนะครับ โอเค ใกล้ถึงละ น่าจะเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็จะได้มานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆนะครับ ผมจะมาสอนทำแต่ละวันแต่ละวันน่าจะลงสักประมาณสี่คลิปได้นะครับ ฉันคิดว่าอีกสองครั้งนะ โอเคครับลุง ต่อไปสีอะไรครับ น้ำเงิน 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 โอเค นี่ใช่ม่วงไหมวะ มันใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ น้ำเงิน น้ำเงิน สีน้ำเงิน มันม่วงหรือเปล่าวะ อ้า เออ กูตาบอดสีไปแล้ว ตาบอดสีคือชั่วขณะ หรือสีชมพูวะ โอ้ no no ชเวฟเอาปีนไม่ได้อีก โอ้โห เกมดี พวกเกมพวกนี้คือเกมที่ร่วมกับ Roblox นะครับ ให้เรามาตามหา Egg Hunt นะครับ ให้เรามาตามหา egg มากกว่า เออ ใช่สีน้ำเงินตรงนี้หรือเปล่า หรือม่วงวะ โอ้ย งงไปหมดแล้ว มันใช่ไหม โอเค โอเคครับ แล้วก็เดินไปเดินไปเดินไป ไป อีกแค่ครั้งเดียว มันก็จะเสร็จ quest และเราก็จะได้ไข่มา เย้ เฮ้ย มันไม่ใช่ตรงนี้ด้วย ไปเลย อ่า มันใกล้ถึงแล้ว โอ้ กูมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ ไปเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆ ไป โดดไป โอเค เฮ้ย อยากให้ไข่มันหน้าตาแบบนี้ว่ะเท่ที่ โอเค ฉันคิดว่าอีกสองครั้งนะ อีกสองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสีต่อไป มันสีอะไรวะเนี่ย สีมันเหมือนกันหมดและผมก็ปนเป ใช่ไหม ปกติเห็นแต่เป็นสีม่วง เอาไม่ใช่ ฟ้าเหรอ เดี๋ยวเราให้ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นฟ้าดีกว่า เฮ้ย ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรออ่ะ หัวร้อนโว้ย คลิปหนึ่งสิบนาที สีฟ้า มันอยู่บนนั้นใครจะไปเอาได้คะ เอ้า แล้วตรงไหนอะสีตรงไหนอะ ชมพูเหรอ นี่ผมงงไปหมดแล้วนะครับ ชมพูตรงนี้เหรอ อ่า คลิก E E E เอ้ย ตรงนี้ใช้ไม่ได้ละ ผมว่า มันพังแล้วล่ะ เฮ้ย สีสุดท้าย หัวร้อนเนี่ย ขนาดเกมแบบว่าง่ายๆนะเนี่ย อ้าว อะไรอ่ะ ไข่กูแตกแล้วเหรอ หรือว่าอะไร กูได้อะไร ไข่กูยังไม่แตก อันนั้นคือผมยังไม่ได้ไข่นะ อ้าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย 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 แจก Robux เหรอ ไม่ ผมจะตามหาสี เอาสีชมพู no no I am no นะ สีอะไรนะ สีม่วงอ่ะ ผมเริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ จังหวะนี้สีชมพู สีอะไร ให้เราดูไปตามถังหรือเปล่า เดินไปเรื่อยๆไป ชมพู ชมพู ข้ามไปตอนที่ผมเสร็จเลยนะครับ โอ้ แล้วก็มีคนมาแย่ง ว้าว ที่จริงแนะนำให้เอาเซิร์ฟวีนะครับ แนะนำเลยให้เอาเซิร์ฟวี หรือเป็นสี red อืม สีชมพูที่ซ้าย มันต้องได้แล้วแหละสีชมพูเนี่ย ตามมาหาทั่วโลกเลยนะเนี่ย เออกว่าจะได้ โอ้โห นี่ได้มาแล้วสีชมพู โอ้ เดินตามหาสีชมพูสักทั่ว ว้ายแกไม่ได้หรอก <laughs> เออ บวกกับการหัวร้อน สุดยอด เมือง เมืองไปที่เมืองครับ อันนี้น่าจะเป็นสีสุดท้ายแล้วแหละ คือเราต้องมาทาจนกว่าไข่มันจะแตก เฮ้ย เฮ้ย แอดมิน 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 โอ้ โห เฮ้ย เขาแจกไข่ว่ะ เฮ้ย สุดยอด กูได้ไข่นี้มาแล้ว คือไข่เนี่ย ทางแอดมินเขาจะแจกนะครับ ว้าว แอดมิน แอดมินแบบไหนครับ ผมจะเก็บให้หมดเลยนะครับ แอดมิน เย้ ไข่เนี่ยจะแจกเฉพาะแอดมินนะครับ โอเค กูมาทาสีก่อน ไข่เนี่ยจะแจกเฉพาะแอดมินนะครับ โอเค ทาไป เฮ้ย แอดมินว่ะ แอดมินแบบไหนครับ โอ้ แอดมิน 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย ไข่มันเริ่มใกล้แตกแล้วครับ โอเค แอดมินมาแจกว่ะ โอ้โห ถือว่าทำคลิปนี่ ฮ่า เปลืองเวลาคุณชิบหาย ต่อไปน่าจะเป็นสีม่วง อันนี้สีชมพู อ้าว ก็ใช่ โอเค ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว แอดมินแจกไข่ด้วยนะครับ ผมเจอแอดมิน ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแอดมินแบบไหนนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรเขานะครับ โอเคนะ เฮ้ย แตกแล้ว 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 เยี่ยม ถือว่าวันนี้เราได้ไข่สองใบเลยนะครับ โอ้ แอดมินขอ add หน่อยได้ไหมครับ add หน่อย add หน่อย เอออยากขอ add แอดมิน ถือว่าดวงดีมากเลยนะครับ มาปุ๊บกูเจอแอดมินปั๊บ ตบมือ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย